สภาวะการขาดแคลนแรงงาน ค่าจ้างแรงงานราคาสูง ส่งผลให้ต้นทุนในขั้นตอนการดูแลรักษาเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งคุณภาพงานที่ได้ขาดความสม่ำเสมอ ช้าไม่ทันต่อฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง เช่นในปัจจุบัน ทำให้ได้ผลผลิตไม่เต็มที่ สยามคูโบต้าได้พัฒนาเครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สามร้อย เพื่อขั้นตอนการบำรุงรักษาที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดี เครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สามร้อย ติดตั้งกับ tractor คูโบต้าขนาด ยี่สิบแปดถึงหกสิบ แรงม้า คุ้มค่า หว่านปุ๋ยได้หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน หว่านได้ทั้งปุ๋ยเคมีชนิดเม็ด เม็ดทราย ปุ๋ยชนิดผง และพิเศษยิ่งขึ้น สามารถหว่านปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดแบบแห้ง ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี ลดต้นทุน ทำงานได้ยอดเยี่ยม สามารถหว่านได้ ยี่สิบ ไร่ต่อชั่วโมง สามารถทดแทนแรงงานคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานเร็วกว่าแรงงานคนถึง สิบ เท่า
ของผมวันหนึ่งสามารถหว่านได้ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกระสอบเราหว่านสบายๆเริ่มตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็น
ช่วงที่เราต้องการฝนมันจะตกเงี้ยถ้าหากว่าไม่มีคนงานเราก็หว่านไม่ได้แต่ถ้าเรามีรถไถเนี่ย เพียงคนงานคนเดียวเราก็กับเราอีกคนหนึ่งก็สามารถทำงานได้เลยแล้วก็ได้เร็วกว่าจำนวนปุ๋ยลดลงมากกว่า เต็มพื้นที่กว่ามันไม่มีไม่มันไม่กระจุกแต่มันกระจายเต็มพื้นที่
หว่านได้สม่ำเสมอ ด้วยชุดจานหว่านลิขสิทธิ์เฉพาะของ ไอ เอช ไอ Star ทำให้ปุ๋ยกระจายตัวสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลง พืชจึงดูดซึมปุ๋ยไปใช้งานได้อย่างเต็มที่
ระหว่างใช้เครื่องกับคนสู้เครื่องไม่ได้เพราะ หว่านเครื่องนั้นจะกระจายเต็มพื้นที่ ไม่มีไม่มีเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือกระจุกเพราะว่า แปลงยางหรือปาล์มของเราเนี่ยรากมันขยายเต็มพื้นที่หมดแล้วเราสามารถที่ใช้ตัวนี้ได้อย่างสบาย
ประหยัดน้ำมัน จากผลการทดสอบ เครื่องหว่านปุ๋ยตราช้าง เอฟ เอส สามร้อย ใช้น้ำมันเพียง ศูนย์จุดสองห้า ลิตรต่อไร่เท่านั้น
ประหยัดมากกว่ากันเยอะค่าใช้จ่ายของคนเนี่ยตอนนี้อย่างน้อยสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าหากว่า ใช้เครื่องตัวนี้ ผมไม่ต้องออกกำลังเพียงแต่นั่งขับอย่างเดียวแล้วก็มีลูกน้องคนหนึ่งคอยใส่ปุ๋ยให้ วันหนึ่งผมใส่ได้ประมาณหนึ่งร้อยกระสอบ ถ้าหากว่าเราใช้คนสัก ห้าคนร้อยกระสอบใส่ไม่หมด
ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ปรับปริมาณปุ๋ยได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ด้วยชุดควบคุมการหว่านที่มีให้เลือกถึง สิบสี่ ระดับ เพื่อปรับปริมาณปุ๋ยให้ตรงต่อความต้องการของพืชในแต่ละช่วงอายุ อีกทั้งยังสามารถเลือกหว่านแบบทางซ้ายฝั่งเดียวด้วยหน้ากว้าง สี่จุดห้า เมตร และหว่านแบบทั่วทั้งแปลงได้กว้างถึง เก้า เมตร ทำให้ระยะการหว่านได้ทั่วแปลงและถึงโคนต้นในคราวเดียว
ปุ๋ยที่เราหว่านไปนะครับจะมีเป็นระยะเราสามารถกำหนดระยะได้ว่าร่องปาล์มเรามีระยะห่างเก้าเมตรแต่ว่าเครื่องเรายกขึ้นมาสูงหน่อยหนึ่งก็ได้ระยะเก้าเมตรครึ่งมันจะลงล็อกต้นปาล์มพอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันสม่ำเสมอต้นปาล์มแต่ละต้นจะรับปุ๋ยเท่ากันทุกต้นนะครับ
ทำงานได้ต่อเนื่อง เครื่องหว่านปุ๋ย เอฟ เอส สามร้อย สามารถบรรจุปุ๋ยได้มากถึง สามร้อย ลิตรในคราวเดียว จึงทำให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ลดเวลาเรื่องการเติมปุ๋ยในขณะทำงาน จากประสิทธิภาพดังกล่าว ทำให้เกษตรกรกำหนดเวลาการใส่ปุ๋ยได้ตามต้องการ และควบคุมปริมาณการใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สามารถกำหนดระยะเวลาที่จะต้องการหว่านได้ว่าจะหว่านช่วงไหนวันไหนเรากำหนดได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ ของผมเนี่ยสวนปาล์มน้ำมัน ขาดขาดแคลนแรงงานในการใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมัน
ถ้าหากว่าเราหว่านเต็มเนี่ยมันจะกินได้ตลอด อย่างเช่นเมื่อก่อนเราเคย เคยหว่าน แปลงนี้ผมเคยหว่านอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้ากระสอบตอนนี้อยู่เหลืออยู่ประมาณสิบสี่กระสอบก็เต็มพื้นที่แล้วแต่ถ้าหากว่าเรากลัวว่าปุ๋ยน้อยเราก็สามารถที่จะ หว่านในคราวต่อคราวต่อไปได้เพราะว่าหว่านแต่ละครั้งไม่เปลืองปุ๋ยแต่เราสามารถที่จะหว่านได้ จำนวนน้อยแต่บ่อยครั้งต้นไม้จะกินได้ดีกว่า
แข็งแรง ทนทาน โครงสร้างผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ทำให้มั่นใจได้ในความแข็งแรง ถังผลิตจากโพลีเอทิลีน ที่ทนต่อการบิดแตกกร่อนเมื่อใช้งานไปนานๆ พิเศษ ชุดกวนปุ๋ย ถาดและชุดจาน ผลิตจากสแตนเลสที่ทนทานต่อการกัดกร่อนของปุ๋ย ลดการเป็นสนิม ทำให้ใช้งานได้ยาวนาน และทั้งหมดนี้คือที่สุดของความคุ้มค่าของเครื่องหว่านปุ๋ยคูโบต้ารุ่น เอฟ เอส สามร้อย